สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่าน วันนี้ติ๊กมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากสมาชิกทุกท่านทราบค่ะ ข่าวนี้ก็คือทางร้านจะแจกยันที่ระลึกค่ะ ยันเนี้ยครูน้อยท่านได้จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อที่จะมอบให้กับสมาชิกทุกคน เนื่องในโอกาสครบรอบสองปีของการปลีกวิเวกของครูค่ะ เงื่อนไขก็คือจะมอบให้กับผู้ที่บูชาวัตถุมงคลราคาใดก็ได้ จากทางร้านเราจะได้รับยันที่ระลึก หนึ่งคนต่อหนึ่งแผ่นค่ะ รายละเอียดของยันนี้ก็คือ เป็นมหาเสน่ห์ยาแฝดคู่ค่ะ ความพิเศษก็อยู่ตรงที่มีทั้งตัวผู้และตัวเมียค่ะ เพราะปกติจะเป็นยันเดี่ยวไม่มีทั้งตัวผู้และตัวเมีย แต่ถ้าให้ครบสูตรจะต้องมีการลงยันทั้งตัวผู้และตัวเมียค่ะ มหาเสน่ห์ยาแฝดคู่นี้ ครูท่านเขียนครบสูตรชนิดจัดเต็มให้ค่ะ ส่วนด้านหลังครูท่านก็ได้ใส่ยันด้วยลายมือของครูทุกใบค่ะ คุณวิเศษของแผ่นยันนี้ หนึ่ง เน้นในเรื่องเสน่ห์เชิงใต้สะดือ กามราคะ มัวเมาในกามารมณ์ ลุ่มหลงจนถอนตัวมิได้ เอาใจคนชอบเสน่ห์แรงๆแบบปะชดะ สอง แผ่นยันนี้มีคุณทางเสน่ห์ผัวรักเมียหลง ให้ครองรักกันราบรื่น เหมือนตอนจีบกันใหม่ๆ ที่เรารู้จักกันว่าข้าวใหม่ปลามัน สาม บนพื้นฐานของครู ท่านไม่เคยทอดทิ้งเรื่องเงินเงินทองทองแต่อย่างใดค่ะ ท่านประจุมนต์วิชาทางลาภและคุ้มครองไว้ด้วยเสมอ เพื่อให้สมหวังครบทุกรูปแบบ มีรักดีย่อมต้องมีเงินดีด้วย ควบคู่กันไปบนพื้นฐานปัจจัยของมนุษย์ค่ะ แผ่นยันมหาเสน่ห์ยาแฝดคู่นี้ เป็นแผ่นยันจากแผ่นทองพานครู ซึ่งมีขนาดเท่ากับ สามคูณหกจุดสาม เซนติเมตรค่ะ จะเริ่มแจกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นค่ะ